ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง โปรเด็ดในเดือนนี้ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดดูคลิปนี้มาตัวรถคันนี้ลดราคาทันทีให้ ห้าหมื่น บาทฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองร้อยเดียวผ่อนอีกทีปีหน้าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวในประเทศไทยปฏิพัทธ์ออโต้นะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะผ่อนเดือนละหมื่นหนึ่งฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับและก็ได้ตัวประกันภัยชั้นหนึ่งจองแค่หนึ่งร้อยบาทพอจะไฟแนนซ์ผ่านคืนเงินจองครับจะไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองสำหรับคุณลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการฝากเซ็นทำธุรกรรมให้ถึงหน้าบ้านกับรถกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry นะฮะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่น โล สีดำสวยเดิมจากโรงงานสีนี้เขาบอกว่าปราบเซียนเพราะนั้นตรงนี้ฮะคุณภาพเราค่อนข้างที่จะคับแก้วและก็ยืนหนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์รถสวยที่พร้อมให้กับคุณลูกค้าได้มาเป็นเจ้าของกันทุกท่านนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ไม่มีติดแบล็คลิสต์ไม่มีติดล่าช้าไม่มีติดแท็กซิ่งออกได้หมดอยู่แล้วครับคุณจะมีเครดิตหรือว่าเป็นคนที่เครดิตใสก็คือไม่มีการทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับการเงินมาก่อนเลยออกได้เหมือนกันนะฮะเพราะนั้นอย่างแบบนี้นะครับผลสุดท้ายสิ่งที่ดีและได้เหมือนกันทุกคนนั่นคือดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย อ่ารุ่นแรก นะครับก็คือจะเป็น entry มันจะมีแบ่งออกมาทั้งหมดเนี่ยสามรุ่นด้วยกันนะฮะ เอาแบบนี้ดีกว่าสองรุ่นครับก็คือจะมีเป็นตัว entry แล้วก็จะมีเป็นตัว mid นะครับประมาณสองรุ่นอย่างแบบนี้จะได้เป็นตัวหน้าใหม่หล่อสวยเท่พร้อมอุปกรณ์ในการตกแต่งเพื่อให้รถมีความซิ่งมากขึ้นกว่าเดิมฟรีไม่มีค่าดำเนินการนะฮะคราวนี้เนี่ยอันให้ดูตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ โปรเดือนนี้ดีมากนะฮะและก็ได้ตัวรถที่มีคุณภาพนะครับเครื่องเนี่ยเดิมๆเลยฮะ ไม่ได้มีการไปยุ่งข้องแวะหรือว่าทำอะไรกับเครื่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ สองจุดสี่ ดีเซลเดิมๆ บี สิบ เติมได้ คานหน้าเดิมฮะคานล่างเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีเครื่องเนี่ยตัวไส้ในเนี่ยคือเดิมสนิทเลยนะฮะไม่มีเครื่องหลวมกำลังอัดไม่เสียหม้อน้ำไม่มีปัญหาฝาไม่โก่งแอร์เย็นเพลงเพราะพงเพจสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนี่แหละครับการดูรถยนต์มือสองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูไม่ได้ยุ่งยากมาก แต่ถ้าเกิดอย่างบางคนเนี่ยอาจจะแบ่งออกมาเป็นสองลักษณะนั่นคือคนที่ค่อนข้างที่จะลึกนะครับกับการดูและซื้อรถคันนั้นกับบางท่านอาจจะดูไว้เพื่อความ มั่นใจในการเลือกซื้อ แต่คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลครับถ้าเกิดอย่างเราไม่มีการแนะนำที่ดีเราไม่มีสินค้าเราไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวรถที่ดีคุณลูกค้าก็ไม่ได้มาซื้อกับเราอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างทั้งหมดมาอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนั่นคือต้องขายในราคาที่ถูกและก็ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้ไปครอบครองได้แบบโดยง่ายๆนะฮะอันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีนะครับแล้วก็มีการเช็ครายละเอียดสปงสปาทุกอย่างทำให้หมดเหมือนเดิมนะฮะระบบไฟของเหลวต่างๆมีการเช็คให้หมดนะครับก่อนที่จะมีการส่งมอบ ถึงมือคุณลูกค้า คือถ้าเกิดอย่างเดือนนี้เนี่ย เราเอากันแบบง่ายๆ ตัวนี้เลยฮะคือจุดสำคัญ ในปีแรกเราจะได้ตัวประกันภัยชั้นหนึ่งแบบนี้ไปเลย ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ไม่มีการเก็บเพิ่มไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีข้อแม้ด้วยได้แบบนี้กันหมดเหมือนเดิมนะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างตัวด้านข้างเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการขัดสีให้ นะครับล้อเนี่ยล้อแม็กเนี่ยขอบสิบแปดเนี่ยนะฮะ อันเบิกให้ใหม่สี่วง แล้วก็ยางใหม่สี่เส้น นะครับล้อแม็กเนี่ย สามารถเลือกลายได้ นี่คือคำที่ไม่มีการจำกัดความ เพราะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าสามารถมาเลือกลายล้อแม็กใส่กับตัวสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะฮะทุกอย่างเนี่ยคือมันจะจบภายในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวประกันภัยชั้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการจองสี่ประตูคันนี้ด้วยเงินแค่หนึ่งร้อยบาท ออกได้ครับ และก็ดอกเบี้ยเนี่ยโคตรถูกเลยนะฮะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า ฟรีดาวได้ผ่อนเดือนละหมื่นหนึ่งนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังหารถสี่ประตูใช้งานอยู่สักคันหนึ่งเอาแบบดีเอาแบบเหมือนออกห้างป้ายแดงตัวนี้ครับตัวที่อันเอามาแนะนำในคลิปนี้ คันที่อยู่ด้านข้างอันตรงนี้ สามารถรับรถได้ทันทีและก็อนุมัติภายในหนึ่งวัน คราวนี้เนี่ยอันจะให้ดูตัวด้านใน ภายในเนี่ยออปชั่นถือว่าไม่น่าเกลียด มีจอทัชสกรีนมาให้ มีเป็นตัวระบบ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ นะฮะเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบหกสปีด นะครับตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าไม่ สองหมื่น ครับ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าเบาะพงเบาะผ้านะฮะลายสวยแล้วก็ภายในสะอาดไม่มีกลิ่นอับชื้นไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์เบาะทุกอย่างก็คือจะเป็นเบาะผ้าเดิมๆทั้งหมดเลย ในการนั่งโดยสารก็เหมือนกับสี่ประตูตัวเตี้ยรถทั่วไปนะฮะเพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ย โตต้าเนี่ยถ้าเกิดอย่างคันนี้มันจะเป็นตัวรุ่นแรก นะฮะคือเป็นรุ่นย่อยตัวแรกนั่นคือตัว Entry แต่ใส่มาเป็นจอทัชสกรีนพร้อมกับ Android Auto Apple CarPlay ตรงนี้ถือว่าดีมาก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ารถมันไม่มีกล้องมองหลังมาเราไปติดตั้งเพิ่มเติมและซิงค์ต่อกับจอทัชสกรีนตรงนี้เลยได้ไหมสบายครับสามารถทำได้อยู่แล้ว ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นสิบครึ่ง แล้วก็ยางจะเป็นตัวแก้มหนานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยข้างหน้ามันจะเป็นตัวเก้าครึ่งหลังมันจะเป็นตัวสิบครึ่ง แต่เวลตัวเนี้ยสวยนะฮะมันจะเป็นเวลที่มีออฟค่อนข้างที่จะลึกนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า ลายปัจจุบันที่กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น เอส เอส อาร์ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนจากเวลมาเป็นตัว เอส เอส อาร์ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเก็บเพิ่มไม่มีเสียเงินเพิ่มนะครับด้านท้ายนี่ก็เดิมๆเลยครับไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอน ตัวนี้เราซื้อกันแบบไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงเราสามารถมั่นใจในการเลือกซื้อและจองผ่านออนไลน์จากการดูคลิปนี้ได้ เพราะนั้นตรงนี้เรารับประกันคุณภาพเรารับประกันหลังการขายนะฮะอีกอย่างหนึ่งรถสามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์โตต้าได้ทั่วประเทศไม่แท้ไม่มีการกลับไม่มีการกอไม่มีการเขี่ย และถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าอยากได้ warranty ศูนย์กลับมาอยู่ให้มันเป็นเหมือนเดิมสามารถทำได้ทันทีนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะดำเนินการให้หรือไม่งั้นสามารถบอกกับเจ้าหน้าที่เซลล์ได้เลย ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทยอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง ส่วนถ้าเกิดอย่างในช่วงหนึ่งอาทิตย์จะมีทั้งหมดเจ็ดวัน คุณลูกค้าครับ วันไหนว่าง หรือว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เราว่าง สามารถแวะผ่านมาแถวนี้แล้วก็อยากจะแวะเข้ามาดูรถที่ร้านมาดูได้เลยครับเพราะว่าอย่างตัวรถที่ร้านเราเนี่ยมันสามารถทดลองขับได้ ไม่ใช่แค่ว่าโปรดีไม่ใช่แค่ว่าคำแนะนำที่มีให้ครบถ้วน มันคือเป็นตัวรถที่มีคุณภาพได้ตัวรถที่มีคุณภาพนะฮะเพราะนั้นอย่างของตรงนี้นะครับ อันสามารถลดให้ได้ทันทีถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าดูคลิปนี้มาลดให้ทันที ห้าหมื่น บาท ตัวนี้ให้เลยฮะ ไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อแม้คุณจะมีเครดิตไม่มีเครดิตทุกคนเท่าเทียมกันหมดลดให้ทันที ห้าหมื่น บาท เพราะนั้นราคาเราตั้งขายไว้หน้าร้านนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้อันขายไว้หน้าร้านนะปียี่สิบเอ็ดไม่สองหมื่นห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่เป็นคุณลูกค้าดูออนไลน์มาดูคลิปนี้มาอันลดให้ทันทีเหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เพราะนั้นตัวนี้ลดให้ทันที ห้าหมื่น บาทนะฮะแต่มันยังไม่พอออกรถเดือนนี้ครับประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี ออกรถเดือนนี้ฮะจองร้อยเดียวพอ นะครับจะไฟแนนซ์ผ่านคืนเงินจองจะไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองจองหนึ่งร้อยบาทไม่พอครับ ออกรถเดือนนี้ไปผ่อนกันอีกทีปีหน้า และสำหรับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะฮะตรงนี้อาจจะทำดอกเบี้ยเริ่มต้นให้อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ผ่อนอยู่เดือนละหมื่นหนึ่งเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ และสามารถมาทดลองขับรถที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลย ส่วนถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และสนใจคันนี้ ลด ห้าหมื่น ประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะและก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านด้วย คราวนี้ครับถ้าเกิดยังเป็นคุณลูกค้าต่างจังหวัด โอนจองบัญชีบริษัทมาเท่านั้นนะฮะโอนจองออนไลน์มาได้เลย แค่ หนึ่งร้อย บาท รอสัก ห้าถึงสิบ นาทีจะมีไฟแนนซ์โทรไปนัดเซ็นเอกสารในวันรุ่งขึ้นถัดไป แต่ถ้าเกิดอย่างใจร้อนอยากโทรมาคุยรายละเอียดในการออกรถ โทรมาได้ที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ได้รถสวยมีการรับประกันคุณภาพ มีการรับประกันโครงสร้าง และได้ประกันชั้นหนึ่งได้จองร้อยเดียว ส่วนอื่นๆ เรา support เอื้อหนุนกับคุณลูกค้าหมด หรือไม่งั้นนั่นต้องบอกแบบนี้นะฮะ ก่อนสิ้นปีนี้ต้องมีรถใช้กลับบ้าน เพราะนั้นสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะ ในคลิปนี้อันก็ต้องขอฝาก สี่ประตูสีดำสวยๆ คันนี้ไว้ด้วย และเดี๋ยวไงคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง